วันนี้นะคะจะแบ่งปันวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ในเครือของเปิ้ลพลังใบค่ะ ให้กับผู้ที่ได้นำสินค้าในเครือของเปิ้ลพลังใบไปใช้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวฮอร์โมนพืชพลังใบของเรานะคะ รวมไปถึงปุ๋ยน้ำสูตรต่างๆของเราค่ะ วิธีการใช้ง่ายมากเลยทีเดียวค่ะนะคะ อัตราการใช้ปกติทั่วไปค่ะ จะใช้อยู่ที่ สองร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ อัตราการใช้ปกติทั่วไปจะใช้อยู่ที่สองร้อยซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ ส่วนช่วงที่เรานะคะจะกระตุ้นการเปิดตาดอกนะคะ เราจะใช้อัตราปริมาณเพิ่มมากขึ้นค่ะ มีตัวเดียวเท่านั้นที่เพิ่มปริมาณมากขึ้นกว่าตัวอื่นนั่นก็คือตัวพลังใบค่ะนะคะ ตัวพลังใบหรือว่าฮอร์โมนพืชสูตรเข้มข้นของเรานั่นเองค่ะ เราใช้อัตราเพิ่มขึ้นนะคะ สี่ร้อย นะคะ ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะ เพิ่มเป็น สี่ร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรค่ะนะคะ และการฉีดพ่นค่ะนะคะ เราจะใช้อัตรา สี่ร้อย ซีซีต่อน้ำ สองร้อย ลิตรนะคะ เพียงแค่นะคะ ไม่เกิน สองถึงสาม รอบเท่านั้นนะคะ ในอัตรานี้ค่ะนะคะ เป็นวิธีการทำแบบง่ายมากเนาะ และการผสมค่ะ อยากจะอธิบายให้ฟังในการผสมค่ะ คุณจะได้นะคะ ใช้สินค้าได้เห็นผลชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ วิธีการผสมนะคะ เราจะต้องเอาผลิตภัณฑ์นะคะ เปิ้ลพลังใบหรือว่าฮอร์โมนพืชของเราค่ะ ลงไปก่อนเนาะ ก่อนที่จะนำผลิตภัณฑ์ตัวอื่นๆของเราตามลงไปค่ะนะคะ ให้นำตัวผลิตภัณฑ์พลังใบเป็นตัวแรกค่ะนะคะ ลงน้ำไปก่อนค่ะนะคะ คนให้ละลายในน้ำเรียบร้อยแล้วค่ะ คุณจึงนำตัว สิบ หกสิบ หรือว่า ศูนย์ ยี่สิบ ยี่สิบ ของเรานะคะ ลงน้ำตามไปทีหลังค่ะนะคะ นี่เป็นขั้นตอนนะคะ การผสมที่ถูกต้องนะคะ และก็ใช้เห็นผลชัดเจนค่ะ เป็นชุดเปิดตาดอกที่ใครหลายคนต้องการอยู่ในขณะนี้ค่ะ วันนี้เปิ้ลมาแบ่งปันวิธีและเทคนิคการใช้ให้กับทุกท่านได้ใช้สินค้าอย่างเห็นผลและเกิดประสิทธิภาพอย่างชัดเจนค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ